พี่เอ
ว้าว
สุด ยอด
ดัง
ผู้หญิงชอบเขียนในโน้ตไอจีอ่ะ
ปังเล็ก
โอ้ น่าเกลียดนี่
ถึงเลโอยังไม่รู้เลยมาอันเนี้ย
เอาเหรอ
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับ เจ็ด หนุ่มจาก A Entertainment ท่านนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สิดลเวนครับ
สวัสดีครับผมเลโอนาร์โดซุนโดนะครับ
สวัสดีครับผมมอสกิติเดชภูวัฒราวุฒินะครับ
สวัสดีครับผมอเล็กซานเดอร์โบแมนนะครับ
สวัสดีครับอู๋กิติพลทิพยรัตน์ครับ
สวัสดีครับ Thakhi ของเราออกครับ
สวัสดีครับองศาทีทัศน์คูเมืองครับ
อ่ะถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าวันนี้ทั้งเจ็ดหนุ่มมาถ่ายแบบกับ Kazz Magazine รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาถ่ายแล้วก็พี่ๆทุกคนก็เป็นกันเองมากสนุกมากครับวันนี้
ก็ตื่นเต้นครับรู้สึกว่าพี่ๆก็น่ารักมากๆครับพี่ๆถือว่าทำงานกันสุดยอดมากๆก็คือพี่ๆจะมีการบีฟการอะไรแต่ละอย่างเนี้ยสุดยอดจริงๆครับน่ารักมากๆแล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็รอทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เกมหนึ่งคำถามสามคำตอบดีกว่าเป็นมินิเกมถือว่าเรียกสติแต่ละคนอ่าหนึ่งคำถามตอบสามคำตอบนะคะ
ครับ
อ่ะเริ่มที่คำถามแรกถ้ารอนานๆมันอาจจะอะไรคะมอส
บั่นทอนหัวใจครับ อ่าไม่
เร็วมาก
อ๋อนานอ่าเมื่อยครับตื่นเต้นครับเหงาครับ อ๋อ
โอเคอ่านึกออกแล้ว
โอ้ย
โอเค
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
อ่ะพร้อมไหมข้อต่อมา
โอเคฮะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาแวะที่ไหนคะองศา
เออร้านอาหารตามสั่งร้านพิซซ่าร้านส้มตำครับ
ไวมาก
เขามีสติเออต่อมาถ้าเจ็บป่วยให้ไปหาหมอแต่ถ้าคิดถึงเธอหนอให้ทำยังไงคะดน
เออไปเที่ยวไปทะเลไปสนุกสนุกครับ อะไรวะ
ไปสนุกเลยวะ
ทำไมวะ
ก็คือคิดถึงเธอ
คิดถึงเธอก็ไปเที่ยวครับไปใช่ครับปล่อย feel ครับ
ข้างหลังนี่เครียดแล้วนะพี่
โอ้โหกดดันเลย
คนต่อไปใครคนต่อไปใครอ่ะ
เออ
ข้อที่สี่ถ้าเหนื่อยอาจต้องหยุดพักแต่ถ้าเจอคนน่ารักให้ทำยังไงคะเลโอ
เออวิ่งครับเออวิ่งไปหาแล้วก็กระโดดครับ
วิ่งหนี
กระโดดทำอะไรวะ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
ดีใจแล้ว
ตื่นเต้น
ถ้าเจอคนน่ารักวิ่ง
วิ่งไปหาเลย
ข้อห้าข้อห้าคนน่ารักแบบนี้หาได้ที่ไหนคะโอ้
หาได้ที่นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ขวามือซ้ายมือ
ได้
ไหวพริบดีไหวพริบดีครับ
เออ
ไผ่วิบโหสวยแล้วตายแล้ว เหมือนรู้ชะตากรรมตัวเอง
ข้อที่หกอนาคตก็เหมือนท้องฟ้า ถ้าเธอมองมาจะเห็นอะไรคะทาชิ
เห็นเห็นเธอเห็นฉันเห็นเห็นคุณ
เฮ้ย ได้อยู่
ได้ได้เออ
อเล็ก
ของง่ายๆนะครับ
ข้อสุดท้ายไก่งามเพราะขน คนไหนซนบอกทีค่ะอเล็ก
เอ่อคนนี้คนนี้คนนู้นครับ
ไม่มีการชี้นะเขาไม่บอกชื่อคนเดียว
กรอบกรอบข้อสอบแคส
คราวนี้คำถามเหมือนเมื่อกี้แต่ว่า
ว่าจะยาก
จะยาก
อันนี้ไม่มีเวลา แต่ถ้าตอบผิดไม่เป็นไรแต่เสียหน้านิดนึง
อ๋อแต่ละ
ไม่เหลือไม่เหลืออยู่แล้ว เราจะดูไม่ฉลาดไหมครับ
อ่ะพอไหมพอไหม
พร้อมครับ
ข้อหนึ่งน้ำอะไรเอ่ยยืนได้มอส
อ่าน้ำกิ้งบนใบบอนครับ
ตอบได้ตอบได้ครับ
น้ำอะไรเอ่ยยืนได้ น้ำน้ำตื้นครับ
ยากขึ้นยากขึ้นตายแล้ว
ผมลองผมลองทุกอันเลยอ่ะ
อ่ะข้อสองถ้าเราวิ่งแข่งอยู่แล้ว เรากำลังจะแซงคนที่สองเราจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะองศา
ที่สองครับ
เฮ้ย มันถึงแต่ซีเรียสมากเลยที่สองครับ
ข้อสามอาจจะคุ้นขึ้นอ่ะคุณแม่ของใจดีมีลูกชายสามคน คนแรกชื่อสมหมาย คนที่สองชื่อสมหญิง คนที่สามจะชื่อว่าอะไรคะดน
ฮะสมชายครับ อะไรนะครับ
ฟังโจทย์ดีๆคุณแม่ของใจดีมีลูกชายสามคน
โอเคขอได้รอบหนึ่ง
คนที่สามชื่อว่าอะไร
ใจดีครับคือแบบงงๆอ๋อ
ต้องต้องมันไม่มีสมรัก
อ๋อคุณแม่ของใจดี
คุณแม่ของใจดีมีลูกสาม
อ๋อ
อ๋อ โอเค
โอเค
ข้อต่อมาหยิบแอปเปิลสองลูกออกจากแอปเปิลสามลูก คุณจะได้อะไรคะเลโอ หยิบแอปเปิลสองลูกออกจากสามลูก คุณจะได้อะไร
ได้แอปเปิลสองลูกครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
อ๋อได้แอปเปิลหนึ่งลูกเหรอ ได้ได้ได้ฝรั่ง อ๋อ แล้วได้แอปเปิลแน่เลยฮ่า
ไม่ไหวไม่ไหว
เราหยิบแอปเปิ้ลแต่เราได้ฝรั่ง
อ่ะนกอะไรตัวเล็กที่สุดคะอู
นกอะไรตัวเล็กที่สุด
ได้ได้
อ่ะพี่อู๋พี่อู๋
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ลองลองอะ
ดีนะได้หมอช่วยถ้างั้นคิดกันปวดหัวเลยอะ
ค่ะข้อที่ หก มีคนยืนอยู่ตรงหน้าผาร้อยคน ถามว่าคนที่เท่าไหร่จะตกหน้าผาคะทาชิ
มีคนยืนอยู่หน้าผาร้อยคน คนที่เก้าครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
แล้วทำไมต้องเป็นคนที่เก้า
เขาเก้าไงครับ จะเหลืออะไร
เอออะนกอะไรตัวเบาที่สุดในโลกคะอเล็ก
ข้างหน้ารู้แล้ว
เร็ว
คำถามส่งเลยนะพี่ส่งมาแล้วนะ
เอาเบากว่านี้เอาเบากว่านี้
ตอนนี้เรามาเข้าสู่ช่วงเกมแบบจริงจัง มีบทลงโทษเก็บคะแนน
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงจังแล้วฮะ
ซ้อม
ใช่ไหม
เออเมื่อกี้แบบเรียกสติ
โอ้โห นี่คือเรียกสติ
ยังไม่ตื่นเลยเรียกแล้ว
เอ้า
ตื่นก่อนตื่นก่อนองศาอยู่ไหน เอออ่ะพร้อมไหม กับเกมที่ชื่อว่า เอ๊ะ ใบอะไรนะ
เกมนี้แบ่งเป็น สอง บทบาท บทบาทแรกคือคนทายหนึ่งคน บทบาทที่ สอง คือคนที่เหลือจะเป็นคนใบ้ ทีมงานจะมีคำปริศนามาให้ คนทายต้องเลือกคำปริศนาหนึ่งคำ แล้วให้คนใบ้ทุกคนใบ้แค่คนละหนึ่งคำ โดยมีเวลาคิด สาม วินาทีเท่านั้น เมื่อคนใบ้ทุกคนใบ้ครบแล้ว คนทายต้องตอบทันทีว่าคำปริศนานั้นคืออะไร และตอบให้ถูกอย่างน้อย ห้า ข้อ จึงจะไม่ถูกทำโทษ
ใครจะเริ่มเป็นคนแรก
อ่ะใครเลือกหมายเลขหนึ่ง
อ่ะโอเค
โอ้โห
ฮะ
โยน
อ่ะใครเลือกหมายเลขหนึ่งใครเลือกหมายเลขหนึ่ง
เริ่มคนแรกหนูเลือกหมายเลขอะไรเออพี่ให้สิทธิ์
เริ่มเหมือนเลขเก้าครับ
หลับตาลูกคำนี้นะ
พร้อมนะครับ
พร้อมอ่ะลืมตา
พร้อมแล้วลืมตา
พี่เอ
ว้าว
สุด
ยอด
ดัง
พัง
เราได้อะไรจากเพื่อนบ้างไหม
ไม่ได้
มันคือคำที่แบบคนพูด
อ๋อ ปังปุริเย่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ปังปุ เอสุภชัย อะไรวะ
มันถูกมานิดนึงแล้วเมื่อกี้ถูกแบบ
คำแรกถูกเหรอ
ปัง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 แบบ
ปังปอน
ตรงข้ามกับน้อย
ปังเล็ก
โอ้
ไอ้
ตรงข้ามกับน้อยอะลูก
ปังมาก โอเค ปังเล็ก อันนี้โง่จริงขอโทษครับ
ไม่นึกว่าจะตอบปังเยอะอยู่
อ่ะใครจะเริ่มเป็นคนที่สอง
เร็วแล้วกันครับ
สุดยอด
เอาเลขอะไรลูกเอาเลขอะไร
เอาหนึ่งครับ
เฮ้ย
อ่ะหลับตา
หลับตา
ทำไมพี่ทำได้งั้นนะ
โอเค
อ่ะเร็วลืมตาเลยค่ะ
เครียด ดูด
ไฟ
พลังงาน
ช็อก ขัด พูด
ช็อต feel
เอาเรื่อง
ครับเอาเอาสี่แล้วกันครับ
โอ้ยง่าย
อย่างนี้รู้เลยตา
คราวนี้ทุกคนต้องใบ้ได้นะ
โอเค
จำนะคะ
จำนะคะ เริ่ม
ผู้จัดการ
กลับบ้าน
สวย
น้องอ้ำขาอ๋อโอเคมันมี
ขอตอบว่าพี่เอสุภชัยครับ
โคตรปวดขาเลยเมื่อกี้
อยู่ในใจเสมอวันนี้
องศาเอาเลขอะไร
เลขห้าแล้วกันครับ
เลขห้า
หลับตา
โอ้โห
ลืมตาเลยลูก
เทรน
แฟนแม่
เงิน
เพลง
อ่ะเพลง
ได้อ่ะ
ฮิต Sugar Daddy
ฟารักพ่อป่ะครับฟาฟารักพ่อป่ะครับ
โอ้ยมอบไปเลยมอบมอบเกียรตินี้
ถึงเลโอยังไม่รู้เลยมาอันเนี้ยเอาเหรอใช่
อ่ะมา
เขาแล้วนี่สี่คนแล้ว
เอาเลขแปดครับจองไว้ตั้งนาน
อ่าหลับตา
อ่ะพอไหมอ่ะพอลืมตา
โอ้ครับเริ่มเลย
ใหญ่
แกร่ง
ถึก
หล่อ
อึด
ชาย
กล้ามเหรอ
ใบนิดนึงได้ไหมใบน้องอีกนิดนึงได้ไหม
ขออีกนิดนึงขอใบอีกนิดนึง
หนึ่ง
พี่ว่าหนักกว่าทุกคน
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่สุดเฉลยเหอะ
ที่หนึ่งเหรอ
ลองทายมาก่อน
พ่อ
เฮ้ยเกือบถูก
ตัวพ่อ ไม่พูดเลยเหรอเหนื่อยอะเหนื่อยเลยอะ
สองก็ได้ครับ
คำนี้พี่ว่าใบก็ยากอยู่อ่ะลืมตา
แล้วอูรู้จักคำนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
พูดบ่อยมาก
โอเค
อ่ะอเล็กซ์ไหนเรา
คำฮิต
เปียก
หน้า
แต่งหน้า แฉะครับ
ปัง
บุรีเย่ไม่เหลืออะไรแล้ว
คิดว่าคำนั้นคือ
สง่า ฝน
ฝน
ฝนตก
เปียกถ้าฝนมันตกมาแล้วมันจะไง
เปียกนะ
อากาศมันอะไร
ชื้นครับ
โอ้ยวันนี้หน้าแกมากเลยนะ
ชุ่มฉ่ำไม่แต่ว่าที่เมื่อกี้คือก็คิดไปก่อนว่ามันแบบเออต้องเป็นคำที่แบบฮิตๆอะไรอย่างเงี้ย
เออน้องไม่พูดคำว่าชื้นวะ
อ่ะอเล็กคนสุดท้าย
เอาแล้วรอบนี้ยากนะครับทุกคน
เริ่มที่เบอร์สามเลยเรามั่นๆหรือแบบเบอร์หกก็ได้เรามั่น
สามแล้วกันครับ
อ่ะสามอ่ะหลับตาหลับตา
เหมือนจะยาว
โอ้
สามค่ะหมายเลขสามค่ะ
อ่ะพร้อม
เซ็ง
งอน
เศร้า
feel แบบหน้าเร็วเลย
ผู้หญิง
ไม่ชอบ
แกวันนี้ไปเที่ยวมาเจอผู้ไม่ดีเลยอ่ะ อุ้ยรู้สึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
รู้สึกอะไร
ผู้หญิงชอบเขียนในโน้ตไอจีอ่ะ
ชอบเขียนในโน้ตไอจีอะเอาไง
เซ็งอ่ะ
คล้ายๆนั่นอันนั้นแหละมันคือ feel นั้นเลย
เฮ้ยแกจุดจุดๆอ่า
sad อ่ะ
เวลาเรากังวลเวลาแบบ
อ๋อนอยอ่ะ โทษครับก่อนจะได้
ก่อนที่เราจะไปฟังคะแนน เดี๋ยวให้แต่ละคนฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ก็ตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับดนก็มีเพลง เรื่องเล็กเรื่องสำคัญนะครับผมพวกเราขอฝากพวกเรา A Entertainment Trainee ไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดนด้วยนะครับ ที่ ไอ จี สิดนนะครับ S I D O L underscore wen นะครับ
ครับเอ่อส่วนผมนะครับก็ ไอ จี ก็เอ่อ L E O Z U N D O นะครับ
ครับที่ ไอ จี มอสนะครับ ก็มอสภูพัฒน์ครับ M O S P U P H A T ครับ
ครับผมนอกจากเพลงเรื่องเล็กเรื่องสำคัญนะครับผมก็ฝากเพลงจดหมายนะครับผมอีกเพลงหนึ่งของ A Entertainment นะครับผมเป็นเพลงของผมเองนะครับผมก็เข้าไปฟังได้ที่ YouTube A Entertainment แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มทั้ง สอง เพลงเลยนะครับ แล้วก็ฝาก Instagram องศาเซลเซียสนะครับ O N G S A C E L C I U S ครับ
ครับผมของคีก็ขอฝาก Instagram นะครับ ก็เป็นทาคิอ่องนะครับผม T H A K H I O N G ครับ
ครับก็อยากจะฝากเพลงเรื่องเล็กเรื่องสำคัญด้วยนะครับ เพลงนี้ก็พี่เอก็ตั้งใจมอบความสุขให้ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความสุขจากเพลงนี้นะครับ แล้วก็ ไอ จี อูอูกิติพลครับ A U K I T T I P O N
ครับ ไอ จี ผม Alex Bowman นะครับ A L E X B ศูนย์ W M A N underscore ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ทีมงานได้รวมคะแนนแล้ว เรียบร้อย
ชนะแน่นอน
เต็มครับเต็ม
เนื่องจาก
เนี่ยช็อต
ฟังฟังกัน เนื่องจากวันนี้น้องๆมาถ่ายแคสเล่มที่ สองร้อย ทีมงานจึงให้น้องๆชนะไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับผมชนะอยู่แล้ว
นึกว่าจะโดนลงโทษ
ไม่โดนลงโทษอยู่แล้ว เป็นของขวัญสำหรับคนที่มาถ่ายขึ้นปกเล่ม สองร้อยเออ
ขอบคุณครับ
KAZZTalk บ๊ายบาย